ครับก็เป็นการวัดกระแสไฟจากตู้ iPECS eMG หนึ่งร้อย นะครับ คือ เราจะวัด ขณะที่ยก โทรศัพท์นะครับ โทรหากันสองเครื่อง เอ่อ โทรศัพท์ที่เราจะใช้เป็นอนาล็อกนะครับ ครับก่อนโทรนะครับ ไฟจะอยู่ที่กินอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสองสอง แอมป์นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะโทรนะครับ ครับ ระหว่างโทรนะครับจะขึ้นเป็น หนึ่งจุด สาม หนึ่ง ถึง สาม สี่ นะครับ ตามลิงที่ เรียกไปนะครับ ถ้า ถ้าลิงเรียกไฟก็จะขึ้นสูง ผมจะรับสายนะครับ ครับเมื่อมีการโทรระหว่างเครื่องอนาล็อกกับอนาล็อกนะครับ ก็จะกินไฟเป็น หนึ่งจุด สาม ศูนย์จุดหนึ่งสามสี่ นะครับ โอเคครับ ครับต่อไปเรามาดูเครื่องดิจิตอล กับเครื่องดิจิตอลมันนะครับ จะโทรหากัน โดยก่อนที่จะโทรไฟจะอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า แอมป์นะครับ เมื่อเราโทรนะครับ ครับเมื่อเราเรียกไปนะครับ ไฟจะขึ้นเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง สาม หนึ่ง แอมป์นะครับ เมื่อรับสายนะครับ ก็จะ เป็น ศูนย์จุด หนึ่งสองห้า แอมป์ โอเคครับ